สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Bear นะฮะ วันนี้เราก็จะมา ลงเจ้า Ducati V โฟร์ อาร์ ตัวนี้กันนะครับ มาพร้อมเสียงนะครับ พร้อมท่อ พร้อมของแต่งนิดหน่อยนะ ตัวนี้ของแต่งไม่เยอะนะ แต่ว่าหล่อมากครับ เดี๋ยวลองไปซัดกันดูสัก รอบหนึ่ง เสียงสะใจมากเลย นะขออีกสักรอบหนึ่ง เสียงแบ็คไฟร์นี่ชัดมากเลย เสียงแบ็คไฟร์นี่สะใจเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่า ไม่ให้เสียเวลาชักช้า ก็มาถึงขั้นตอนดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ พอมาถึงหน้านี้ลิงก์แรกนะครับ ที่ผมจะทิ้งไว้เนี่ย ใต้คลิปนะครับ ก็คือเจ้า Ducati Panigale V โฟร์ อาร์ นะฮะ แล้วก็เสียงนะครับ Ducati Panigale V โฟร์ อาร์ ของมัน ต้องโหลดทั้งสองนะครับ ไม่งั้นรถจะไม่มีเสียงนะครับ มาอันแรกก็คือดาวน์โหลดรถก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีหนึ่ง กดตกลง เริ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาที่เสียงครับ เหมือนเดิม แล้วก็กดดาวน์โหลด โอเค พอเพื่อนๆมาถึงที่เพื่อนๆดาวน์โหลดกันไว้นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดโฟลเดอร์ออกมาแบบนี้นะครับ มาที่เจ้าตัวรถก่อน จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับ สองอัน อันนี้ FiveM นะครับ อันนี้ Single Player Offline นั่นเอง ให้เพื่อนๆกดอันแรกครับ จะได้โฟลเดอร์นี้ให้กดลากออกมา แล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็มาที่ โฟลเดอร์เสียงรถนะครับ ให้ลากออกมาเหมือนกันครับ ให้เพื่อนๆเปิด OpenIV ครับ Windows รอสักครู่ครับ พอมาถึงหน้า OpenIV นะครับ ให้กด Edit Mode กด Yes ครับ ให้เพื่อนๆไปที่อัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack แล้วก็ให้เอาเจ้าโฟลเดอร์ตัวรถนะครับ ดี วี สี่ อาร์ นี่ครับ ลากเข้าไป แล้วก็เช็คครับ นี่ผมก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์เสียงนะครับ ได้ไปที่ Single Player ก็จะได้โฟลเดอร์ เค ซี สามสิบสอง ตัวนี้นะฮะ ลากเข้าไปเหมือนกันครับ ลากเข้าไปเลย แล้วเพื่อนๆพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรามาเช็คนะครับว่าไอ้เจ้าโฟลเดอร์เสียงนะเข้ามาหรือยัง ของผมก็เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆกดย้อนกลับไปที่อัปเดตครับ update dot rpf common data แล้วก็เลื่อนลงมาหา ดี แอล ซี list กดคลิกขวากด edit ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเหมือนเดิมครับ ให้เพื่อนๆกด copy โค้ดบรรทัดล่าสุดของเพื่อนๆนะครับ คลิกขวาไว้ copy แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดวาง แล้วให้เพื่อนๆมาลบตรงนี้นะครับ ตรงกลาง ลบไปเลยครับ ให้ถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขีดขีด ให้เพื่อนๆมาที่โฟลเดอร์ตัวรถก่อนนะครับ กดคลิกขวา กด rename แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด copy ครับ แล้วก็กลับมา OpenIV ตรง ดี แอล ซี list นะครับ กดวางตรงระหว่างกลางนี่นะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ กด copy บรรทัดนี้ แล้วกด enter หนึ่งครั้ง แล้วกดวางนะครับ จัดให้มันเรียบร้อยนะ กด backspace นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มาแก้ตรงนี้นะฮะ ลบออกครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์เสียงนะครับ ที่เราลงเมื่อกี้ เหมือนเดิมครับ คลิกขวา rename นะครับครับ copy มา มาตรงกลาง กดวาง กด save ก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันครับว่ามีของแต่งอะไรบ้างสำหรับเจ้า Ducati คันนี้ โอเคครับ หลังจากลงเสร็จแล้วเราก็เข้ามาเช็คกันในตัวเกมนะครับว่า มันจะลงติดแล้วเสียงมันจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมเสกรถมาก่อน ใช้ Add-on Spawner นะครับ ที่ผมเคยสอนลงไปนะครับ กด เอฟ ห้า ครับ แล้วก็ search นะ นี่ครับ Ducati ดี วี โฟร์ อาร์ นะครับ ตัวนี้นะฮะ กด Enter ครับ มาแล้วครับ เสียงนี่มันกระหึ่มจริงๆนะ โอ้โห ลองขับดู เดี๋ยวเราไปลองแต่งกันตรงริมแม่น้ำนะครับ ริมทะเล บรรยากาศดีมากนะ เฮ้ย โอเค โอเคครับ แหม เมื่อกี้เราก็ลงน้ำแล้ว เราก็มาแต่งบนนี้กันดีกว่า แสงสีสวยงามจริงๆ มาแต่งตรงนี้เลย ทำใหม่ครับ กดเรียกรถขึ้นมา นี่ครับ ใช้ เทรนเนอร์ในการแต่งนะฮะ มันจะละเอียดและง่ายกว่านะ ผมก็ใช้เทรนเนอร์ V นะครับ ไปที่ Vehicle Option นะครับ แล้วก็มาที่ Mod Menu เนี่ยครับ Vehicle Mod เราก็ดูตั้งแต่แรกเลยว่ามีอะไรแต่งบ้าง สปอยเลอร์ไม่มีนะ front rear ไม่มีนะ สเกิร์ต สเกิร์ตนี่ก็นี่ฮะ เป็นพัดแห้งนะครับ ท่อมีทั้งหมดสามแบบนะครับ ตัวนี้ มีท่อ aero ไทเทเนียม มี Akrapovic นะครับ คาวิก แบบท่อคู่ นี่ เอส เอส ซี นี่เป็นป้ายทะเบียนนะครับ ต้องออกอยู่แล้ว บดบังความสวยของ v4 นะครับ นี่ครับ กระจกก็ออก เครื่องจัดเต็ม เบรกจัดเต็ม เกียร์จัดเต็มนะครับ ใส่เทอร์โบด้วยนะครับ สีไฟนะฮะ สีขาวแล้วกัน โอเค อันนี้นะครับ ชิลนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มาปรับตรงนี้นะ มันก็จะใสๆล่องหนอยู่อย่างนี้นะ เพื่อนๆมาปรับตรง Windows Tint นะครับ เนี่ย มาแล้ว มีสีชา เอาผมขอดักดาร์กแล้วกัน โอเค เดี๋ยวรอไปดูกันดีกว่า คร่าวๆ อ้าว แฟรงกิน ทำไมนายจอดรถอย่างนี้ล่ะ เอาขึ้นมาดีๆ นี่ครับ มีชิลดำ มีวิงคาร์บอนนะครับ มีคลัตช์แห้ง มีท่อคู่นะครับ ส่วนเสียงเดี๋ยวก็ ผมจะไปขับให้ฟังกันเต็มๆชัดๆนะฮะ ว่าเสียงมันจะเร้าใจแค่ไหนฮะ ไปดูกันนะ นี่ครับ เสียงรอบต่ำโอ้โห ดุมากครับ ไฟเบรกนะครับนี่ จะลองลากเกียร์นะ เป็นไง เสียง อย่างโหด ผมชอบเสียงที่มันกระแทกกระแทกอย่างเงี้ย เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati จริงๆลองสับสักรอบนะ เข้าอุโมงค์ ก็เป็นไงกันบ้างครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมลง mod อะไรก็ ลองเสนอในคอมเมนต์ดูนะครับผม ถ้าไหนผมทำได้ผมจะรีบทำให้เลย ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ